ราคาจำหน่ายของมีดเล่มนี้นะครับใน Shopee Lazada นะครับที่ผมเห็นอยู่แล้วก็จากร้านที่ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะ เป็นมีดยี่ห้อ Buck Knives นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีรหัสว่า Slim Hunter นะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี วาย เอส สอง B ซี เอ ที หนึ่งสองหกเก้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่ผมสั่งซื้อนะครับ หรือว่าไปซื้อที่ร้านเลยนะครับ จากร้าน Thailand Outdoor นะครับ สาขาลาดพร้าวนะครับ ร้านจะอยู่ระหว่างรู้สึกจะเป็นซอยเอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปประมาณ สอง ซอย จำไม่ได้ว่าเป็นระหว่างซอย หนึ่งร้อยสิบแปด กับ หนึ่งร้อยสิบหก หรือว่ายังไงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อยู่หน้าถนนเลย ถนนลาดพร้าวนะครับ ถ้าทะลุซอยมหาดไทย หรือว่ารามคำแหง หกสิบห้า นะครับ หรือว่าลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ออกปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ประมาณ สอง ซอยอ่ะ มันจะอยู่ประมาณซอยที่ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบหก กับ หนึ่งร้อยสิบแปด อยู่ระหว่างนะครับ เพราะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบหก ใช่ไหม ระหว่างซอย หนึ่งร้อยสิบแปด กับ สิบหก นั่นแหละ จะมีร้านอยู่แล้วมีป้ายอยู่ติดถนนเลยนะครับ ร้านไปไม่ยาก แล้วร้านก็เห็นชัดด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ในซีรีส์ของเขานะครับ ซึ่งเป็นมีดที่นิยมมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่อดีตเป็นร้อยปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย รุ่นของเขาก็คือ Buck Hunter นะครับ Hunter ก็จะเป็นรุ่นที่ด้ามเป็นไม้นะครับ Ebony นะครับ ซึ่งก็ผมเคยรีวิวในช่องไปแล้วนะ เป็นด้าม Ebony แล้วเป็น Finger Groove นะครับ มีระบบ Back Lock แล้วก็ใบเป็นทรง Clip Point มีด้ามเป็นไม้ผสมทองเหลืองนะครับ ซึ่งก็ดูคลาสสิกดี ดูคุ้นคุ้นตาดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ modern ขึ้นนะครับ โดยจะมีการเปลี่ยนวัสดุผลิตนะครับ จากไม้แล้วก็ทองเหลืองนะครับ ที่คลาสสิก มีน้ำหนักเยอะ แล้วก็ราคาแพงเนี่ย เปลี่ยนมาเป็น Glass Filled Nylon นะครับ หรือว่า จี เอฟ อาร์ จี เอฟ เอ็น แทนนะครับ ก็ทำให้น้ำหนักเบาลง ใช้งานได้ทนทานขึ้น ไม่ต้องกลัวที่จะเป็นรอยเสียหายนะครับ แล้วราคาก็ถูกลงด้วยนะครับ ราคาจาก สามพัน กว่าบาทเนี่ย ถูกลงมาเหลือแค่พันกลางๆเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่โอเคนะครับ แล้วก็ในซีรีส์จะมีรุ่น Pro ด้วยนะครับ รุ่น Pro ก็จะเป็นด้าม Micarta แล้วก็ใบเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี บี โอ เอส Heat Treatment นะครับ ก็ดีขึ้นไปอีก ก็อันนั้นก็ สามพัน กว่านะครับ แต่ว่าก็จะเป็น modern ตรงที่ว่าผิววัสดุ แล้วก็รวมถึง thumb stud หรือ cross stud ก็ติดตั้งมาด้วยนะครับ ในรุ่นจะมีรุ่นที่เล็กกว่าตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Slim Ranger Select นะครับ ตัวนี้เป็น Slim Hunter Select Hunter ก็จะมีใบที่ยาวแล้วตัวด้ามที่ยาว ส่วน Ranger ก็จะสั้นลงแล้วใบเล็กลงนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นรุ่น Buck Slim Hunter Ranger นะครับ Slim Ranger Hunter เอ่อ Slim Ranger Select นะครับ หนึ่งหนึ่งสอง ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ Buck หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายในร้านที่ผมไปหามานะครับ ก็คือเป็นด้ามสี grey นะครับ สีเทา ซึ่งในซีรีส์เขาจะมีด้ามที่ผมเคยเห็นนะ จะมีด้ามสีส้มนะครับ สีดำ สี navy blue นะครับ สีกรมท่านะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ โอ ดี Green นะแบบนี้ แต่ตัวนี้เป็นสีเทาตัวเดียวในร้านแล้วเป็นตัวโชว์ ผมก็เลยเออคิดว่าซื้อเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะหายากอยู่ หมายถึงว่าสต็อกไม่ค่อยจะมีนะ ไม่ได้แปลว่าเลิกผลิตหรือว่าอะไรนะครับ ด้ามของเขาจะเป็น จี เอฟ อาร์ หรือ จี เอฟ เอ็น คือ Glass Filled Nylon นะครับ คือไนลอนที่เสริมใยแก้วเข้าไปก็ส่งผลให้วัสดุเนี่ยมีความทนทานต่อการบิดตัวนะครับ ความยืดหยุ่นที่สูงขึ้น แล้วก็ทนทานต่อการใช้งานไม่กรอบแตกง่ายๆนะครับ ผิววัสดุก็จะทำเป็นลักษณะเป็นผิวสักๆนะครับ แล้วก็ตัวสเกลด้ามหรือว่าตัวลายกันลื่นก็จะเป็นลักษณะเป็นทรง diamond cut แต่เป็นหลุมลงไปนะครับ นี่ลองดูมันจะเป็นหลุมๆลงไปเนาะแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คลิปของเจ้าตัวนี้เป็นคลิปแบบ Deep Carry นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยแล้วก็พกได้ลึกดีนะครับ เป็นคลิปสเตนเลสทำ Tumbled Finish หรือว่าเป็น Bead Blast Sand Blast อ่าเป็น Stone Wash นะครับ แก้ไข เป็นลักษณะยึดไว้ด้วยสกรูสองตัว แล้วก็มี tension ที่ค่อนข้างที่จะดี แต่ผมลองพกดูเนี่ย ไม่ได้รู้สึกนะว่ามันแน่นจนดึงยากนะครับ แล้วก็ตัวคลิปเองก็จะเป็นลักษณะเฉียงขึ้นแบบนี้ เวลาเราจับในกระเป๋าแล้วดึงออกเนี่ย ไอ้ส่วนตรงนี้มันเฉียงขึ้นทำให้เรามีพื้นที่ grip นะครับ กับลายกันลื่นตรงนี้ก็ดึงออกจากกระเป๋าได้ง่าย ตัวคลิปกว้างแล้วก็ลึกทำให้พกได้มิดชิดแล้วก็เนียนดี ไม่จำเป็นต้องไปซื้อคลิป after market third party อะไรอีกแล้วนะครับ Lanyard hole ไม่มีมาให้ แต่สามารถจะร้อยเชือกบริเวณตรงนี้หรือตรงนี้หรือร้อยเข้าบริเวณตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วคลิปก็เป็นแบบ tip up อย่างเดียว แต่ว่าสามารถจะย้ายฝั่งจากขวามาเป็นฝั่งซ้ายนะครับ แล้วมีสกรูฮาร์ดแวร์ให้มาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดสกรูชุดนี้แล้วย้ายมาฝั่งนี้นะ คือแค่ถอดออกแล้วก็เอาสกรูใส่ที่เดิม แล้วถอดสกรูฝั่งนี้แล้วใส่ได้เลยนะครับ ส่วนมีดก็เป็นลักษณะทรงพับแล้วจะออกค่อนข้างที่จะ slim ตามชื่อเลย คือมันเรียว แล้วความหนาก็ลดลงจากรุ่นที่เป็นไม้กับทองเหลืองเยอะมากนะครับ บางมากเลย บางกว่าเดิม แล้วเบากว่าเดิม แล้วราคาถูกกว่าเดิมด้วย ส่วนระบบล็อกของมีดเล่มนี้ก็เป็น back lock นะครับ แต่ว่าตัว lock bar นะครับ หรือปุ่มกดเนี่ยอยู่บริเวณท้ายสุดเลยไม่เหมือนกับ Spyderco หรือยี่ห้ออื่นที่เป็น back lock นะครับ พวก Kershaw บางรุ่นนะครับ มีไหมที่เป็น back lock ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพวก Spyderco จะมี back lock เยอะมาก แล้วก็มี cold steel นะครับ อยู่ตรงกลางค่อนมาทางข้างหน้า บางรุ่นก็อยู่ตรงกลางเลย แต่นี้มาอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ทั้งหมดก็เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะถอดซ่อมแซมเองได้นะครับ ไม่มีสกรูให้ขันหรือมีดเองไม่ได้นะ แต่ว่าส่งไปเคลมหรือรับประกันได้นะครับ ถ้าอยู่ในอเมริการรับประกันรู้สึกจะเป็นตลอดชีพเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารับประกันกี่ปีหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าข้างๆเขาจะบอกไว้เลยว่า outside ยู เอส and Canada ก็คือเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับผม โอเค ส่วนตัวใบมีดก็จะมีจุดหมุนนะครับ และระบบช่วยเปิดมีดตรงนี้ก็เป็น cross stud หรือว่า thumb stud ก็คือเป็นเดือยหรือเป็นปุ่มขวางแบบนี้นะครับ สามารถจะใช้งานทั้งคนถนัดขวาและซ้ายด้วยการดันใช้นิ้วโป้งนะครับ ดันใบมีดอ้าออกแล้วก็จะล็อกแบบนี้นะครับ หรือคนถนัดซ้ายเองก็จะใช้งานมีดเล่มนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่า มีดเขาออกแบบมาให้มีดสามารถจะใช้งานสมมาตร แล้วก็จับได้รู้สึกเหมือนกันทั้งคนถนัดซ้ายนะครับ หรือคนถนัดขวาก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ โดยมิติขนาดของมีดก็ค่อนข้างที่จะเรียวแล้วก็ยาวแล้วก็ผอมนะครับ ส่วนใบมีดตัวนี้นะครับมี ความยาวอยู่ใบมีดตั้งแต่ปลายนะครับ จนถึงบริเวณกาดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ หรือว่า เก้าจุดห้า เซนนะครับ เก้า เก้า เซนครึ่ง ถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะมีใบยาวนะครับ แล้วก็เรียว เหมาะกับการใช้งานแทงเจาะตัดนะครับ แล้วก็ grinding หรือการขึ้นคมตัวนี้เป็น Hollow grind ซึ่ง Buck นิยมนะครับ ผลิตมีดของเขาเองเนี่ยเป็น Hollow grind อยู่แล้ว ซึ่ง Hollow grind ก็จะเด่นในเรื่องของการตัดผ่านการเฉือนที่ดี แล้วมีคมที่ค่อนข้างบางนะครับ ข้อดีของเขาคือตัดได้ลื่น แต่ข้อด้อยก็มีก็คือคมที่บางเนี่ยมันก็จะบิ่นแล้วก็เสียหายง่ายกว่าคมแบบอื่นแบบ flat grind หรือว่า saber grind นะครับ แต่ก็ตัดได้ลื่นแล้วคมเฉียบกว่า ก็แล้วแต่เนาะ ลับก็ไม่ได้ยากนะครับ ส่วนทรงใบมีดเป็น clip point นะครับ เป็นทรงมาอย่างนี้แล้วก็คลิปด้านบนออก ทำสวิชด้านบนเพื่อลดความหนาของสันใบทำให้แทงทะลุผ่านได้ง่าย Hollow grind ก็ทำให้บาง ส่วน finishing ผิวมีดนี้เป็น Tumbled Finish หรือว่าเป็น heavy stone wash นะครับ ก็จะเป็นรอยขีดข่วนทั่วเลย แต่ว่าจับแล้วไม่รู้สึกสะดุดหรือว่าสากมือนะครับ ทำให้สามารถที่จะพรางรอยขีดข่วนที่จะเกิดเพิ่มขึ้นในอนาคตเวลาใช้งานเป็นนานๆ แล้วเกิดรอยข้างใบมีดก็ไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่นะครับ ส่วนวัสดุผลิตใบมีดในรุ่น Select ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขานะครับ Buck จะแบ่งเป็นรุ่น Select แล้วมาเป็น Avid นะครับ แล้วมาเป็น Force แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Pro คือ สี่ ระดับด้วยกัน Select ก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ผลิตด้วย Stainless Steel สี่สองศูนย์ เอส ซี Stainless Steel นะครับ คือ สี่ สองศูนย์ เอส ซี High Carbon Stainless Steel ซึ่งมีคุณสมบัติต้านทานสนิมดีนะครับ Edge Retention พอใช้ได้นะครับ แล้วก็ Toughness คือความแกร่งดี แล้วก็การลับคมเนี่ย ลับกับ Resharp ไม่ยากนะครับ ดูแลรักษาง่าย บริเวณด้านล่างจะมีชื่อยี่ห้อ Bucks กับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ และเป็นโลโก้เล็กๆตรงนี้คือต้องไปตรวจสอบในเว็บไซต์นะครับ ว่าเป็นจุดแล้วเป็นขีดเหมือนตัวทีตะแคงข้างเนี่ยมันคือปีอะไรนะครับ เขาก็จะบอกว่าปีอะไร แล้วผลิตในอเมริกานะครับ ส่วน stud ก็ออกแบบมาให้สามารถจะใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายและขวา ส่วนด้านบนตรงนี้ผมลองสังเกตดูนะครับ เขาจะทำเป็นนูนสูงขึ้นมาตรงนี้นิดนึงทำไมทำแบบนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยผมลองสังเกตดูคือมันน่าจะมีประโยชน์ก็คือจะทราบได้ว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่อยู่ตรงล็อกนะครับทำให้เราจับ แบบนี้ได้อีกอย่างหนึ่งคือป้องกัน ตัวล็อกกับตัวใบมีดหนีบนิ้วเวลาเปิดใช้งานนะครับ ผมจะลอง พับใบมีดดูเนาะแล้วบางทีคือเราจับอย่างนี้นะครับ แล้วเราดันมีดเนาะอย่างนี้นะครับ ถ้านิ้วเราไปอยู่บริเวณตรงร่องนะครับ แล้วก็ดันแบบนี้มันอาจจะหนีบเนื้อได้นะครับ เขาก็เลยต้องทำเป็นปลายตรงนี้เชิดขึ้นนะครับ เพื่อให้นิ้วเนี่ยหรือว่าเนื้อเนี่ยพ้นตรงร่องที่หนีบนะครับ มันก็จะลดการหนีบ แล้วมีการเก็บคราวนะครับ ก็คือเป็นการทำปลายมนๆมาไว้นะครับทำให้นิ้วหรือว่าเนื้อเนี่ยไม่อยู่ในร่องนะครับ หนีบยากขึ้น ซึ่งผลของการใช้งานก็คือมันไม่หนีบจริงๆนั่นแหละ มันโอเคนะครับ ทำได้เก็บรายละเอียดได้ดีเลยแล้วสัมผัสได้ว่าตรงนี้คือล็อก ส่วนที่มันมีดมันล็อกนะครับต้องระวังเวลาใช้งาน ส่วน lock bar อยู่บริเวณท้ายก็มีข้อดีนะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะไปกดโดนล็อกโดยไม่ตั้งใจแล้วล็อกก็ไม่สามารถจะพับหนีบมือเราได้นะครับ แน่ๆ แต่ว่าข้อด้อยก็คือเราไม่สามารถจะพับแล้วก็เล่นได้เหมือน Spyderco นะครับที่บางคนชอบบีบล็อกแล้วก็สะบัดลงมาแล้วมันมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง Buck เนี่ยจริงๆก็คือจงใจออกแบบมาอย่างนี้เพื่อให้เราตั้งใจปิดด้วยการกางมีดออกแบบนี้นะครับ เราใช้นิ้วกดบริเวณ lock bar ด้านหลัง แล้วก็ค่อยๆพับลักษณะพับเก็บ สอง มือมากกว่าที่จะพับมือเดียวแบบ Spyderco หรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นมีดที่ ไม่ได้กางลื่นอะไรนะ ไม่ใช่เป็นมีดที่เปิดสนุกอะไร แต่เป็นมีดใช้งานนะครับ ส่วนความยาวนะครับ เมื่อปิดนะครับของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ สี่จุดแปดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ หรือว่า หนึ่ง สองจุดสี่ เซนติเมตร ก็คือ สิบสองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มอมอ นั่นเองนะครับ ความยาวทั้งหมดของมีดเมื่อกางแล้วนะครับ อยู่ที่ แปดจุดหกสองห้า นิ้ว หรือว่า สองร้อยสิบเก้า มอมอ นะครับ หรือว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เซนติเมตรนั่นเอง ใบมีด สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว หรือว่า เก้าจุดห้า เซน เก้า เซนครึ่งนะครับ ใบอย่างเดียว น้ำหนักของมีดนะครับ ก็อยู่ในระหว่างน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด ออนซ์นะครับ หรือว่า แปดสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ในเวอร์ชันนี้ ถ้าเป็นรุ่น Pro รุ่นคลาสสิกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคลาสสิกหนักนะครับ แล้ว Pro ก็จะเป็น Micarta feeling จะอีกอย่าง อันนั้นก็ สามพัน กว่าบาท เดี๋ยวมีโอกาสจะซื้อมาอีก ส่วน หนึ่งหนึ่งสอง ที่ตัวเล็กกว่านี้ใบสั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็จะซื้อเหมือนกัน มีหลายสีเหมือนกันนะครับ นี่คือ Bucks นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ชื่อรุ่นคือ Slim Hunter Select นะครับ สี Grey มีสีอื่นด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ไปซื้อกันได้ แต่ผมซื้อสีเทามา เพราะมันเหลือเล่มสุดท้ายในร้านแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือมีด modern classic คือแพลตฟอร์มคลาสสิกแต่ใช้วัสดุ modern ราคาถูกลง แล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นเพราะมันบางและเบากว่าเดิม ส่วนมีดเล่มนี้ไม่มี liner ข้างในนะครับ เป็น glass fiber อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีเหล็กอยู่ข้างในทำให้มันเบามากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับผม HEBI RAIDEN out.